หัวข้อย่อยต่อไปนะคะ เจ็ดจุดสามจุดสอง หลักการของฮาร์ดีไวเบิร์กนะคะ ฮาร์ดีและไวเบิร์กนะคะสองคนนักวิทยาศาสตร์สองคนนะคะเขาได้ทำการศึกษายีนพูลของประชากร พบว่าความถี่ของแอลลีนและความถี่ของจีโนไทป์ในยีนพูลนะคะมีค่าคงที่ในทุกๆรุ่น คงที่ในทุกๆรุ่น หากประชากรมีความสอดคล้องกับเงื่อนไขต่อไปนี้ เงื่อนไขของฮาร์ดีไวเบิร์กมีทั้งหมด หก ข้อนะคะ เดี๋ยวตรงนี้ครูก็จะอ่านให้ฟังเนาะ ข้อที่หนึ่ง ประชากรจะต้องมีขนาดใหญ่ ข้อสอง ไม่เกิด mutation ในประชากร ก็คือไม่เกิดการกลายพันธุ์ในประชากรนะคะ ข้อสาม ไม่มีการคัดเลือกโดยธรรมชาติในประชากร กล่าวคือสมาชิกทุกตัวมีโอกาสผสมพันธุ์ได้เท่ากัน ข้อสี่ ไม่มีการเลือกคู่ผสมพันธุ์ กล่าวคือการจับคู่ผสมพันธุ์เนี่ยเป็นไปอย่างสุ่ม ข้อห้า ไม่มีการเปลี่ยนแปลงความถี่ยีนอย่างไม่เจาะจงนะคะ ข้อหก ไม่มีการถ่ายเทเคลื่อนย้ายยีนระหว่างกลุ่มประชากรต่างกลุ่ม มีหกข้อ หากประชากรใดมีความสอดคล้องกับเงื่อนไขดังกล่าว จะกล่าวได้ว่าประชากรอยู่ในภาวะสมดุลฮาร์ดีไวเบิร์กนะคะ ซึ่งถือว่าประชากรไม่เกิดวิวัฒนาการนั่นเองเนาะ ถ้าเกิดอยู่ในสมดุลฮาร์ดีกับไวเบิร์กเนี่ย แสดงว่าประชากรไม่เกิดการวิวัฒนาการนะคะ คำถาม หากประชากรหนึ่งมีความถี่แอลลีนเด่นเป็น P และมีความถี่แอลลีนด้อยเป็น Q ซึ่ง Q เท่ากับหนึ่งลบ P จะมีโอกาสได้ลูกแต่ละจีโนไทป์เป็นแบบใดนะคะอ่ะ อ่า A ใหญ่เป็นแอลลีนเด่นนะคะนะคะเขาก็ให้เป็น P ใช่ไหม A เล็กเป็น Q A ใหญ่เป็น P A เล็กเป็น Q เนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น A ใหญ่ A ใหญ่มันก็คือ P ยกกำลังสองใช่ไหมคะ A ใหญ่ A เล็กมันก็คือ A ใหญ่ก็คือ P A เล็กก็คือ Q A ใหญ่ A เล็ก ตรงนี้มันก็คือ P ตรงนี้มันก็คือ Q ส่วนอันนี้ A ตรงนี้เป็น A เล็ก A เล็กนะคะ A เล็ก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 เนี่ยเป็นด้อยแทนด้วยตัว Q มันก็คือ Q ยกกำลังสองเนาะ ทีนี้เอามาเขียน A ใหญ่ A ใหญ่มันคือ P ยกกำลังสอง A ใหญ่ A เล็กค่ะ A ใหญ่ A เล็กเรามีสองตัวนี้อ่าคือตัวนี้กับตัวนี้นะคะ เราก็จะให้เป็นสอง พี คิว ค่ะ ส่วน A เล็ก A เล็กเนาะ มันก็คือ Q ยกกำลังสอง ทีนี้เมื่อรวมความถี่ของจีโนไทป์นะคะ มันจะได้เป็น P ยกกำลังสองบวกสอง พี คิว บวก Q กำลังสองนั่นเองเนาะ จะเป็น จริง เมื่ออยู่ใน สมดุล ฮาร์ดี-ไวเบิร์กนะคะ สมการนี้ กล่าวคือ P บวก Q จะต้องเท่ากับหนึ่งเสมอ นะคะ P กับ Q บวกกันจะต้องเท่ากับหนึ่งเสมอ มาดูตัวอย่างนะคะ หากความถี่ยีนเด่นควบคุมลักษณะเมล็ดเรียบ จำได้ไหมยีนเด่นจะต้องเป็นตัว P ใช่ไหมคะ ควบคุมลักษณะเรียบ ในประชากรถั่วลันเตาหนึ่งซึ่งอยู่ในสมดุลฮาร์ดี-ไวเบิร์กนะคะ สมดุลฮาร์ดีฮาร์ดี-ไวเบิร์กเนี่ย P บวก Q จะต้องเท่ากับหนึ่ง ทีนี้เขากำหนด P มาให้แล้วว่าคือ ศูนย์จุดเจ็ด เนาะ เพราะฉะนั้น Q เนี่ยจะต้องเป็นเท่าไหร่คะ Q จะต้องเป็น ศูนย์จุดสาม ใช่ไหม เพราะว่า P บวก Q เนี่ยจะต้องเท่ากับหนึ่ง อ่าทีนี้จากนั้นนำถั่วลันเตารุ่นนี้ผสมพันธุ์กันได้ถั่วลันเตารุ่นลูก หนึ่งหมื่น ต้น จงหาจำนวนต้นที่มีลักษณะเมล็ดเรียบและเมล็ดขรุขระในรุ่นลูก อ่ะมาเลยสูตรมาเลยค่ะ สูตรมันคือ P ยกกำลังสองบวก สอง พี คิว บวก Q ยกกำลังสองใช่ไหมคะอ่ะสมมุติว่าครูให้เป็น ครูกำหนดจีโนไทป์เป็น A ใหญ่เนี่ยคือ เมล็ดเรียบ เป็นลักษณะเด่นเนาะส่วน A เล็กเนี่ยคือ เมล็ดขรุขระ อ่ะ P ยกกำลังสองมันก็คือ เด่นยกกำลังสองมันก็คือ A A ใช่ไหมคะบวกกันกับ อ่าสอง P คือ A ใหญ่ Q คือ A เล็ก บวกกันกับ Q กำลังสอง Q กำลังสองมันคือลักษณะด้อยมันก็คือ A A ใช่ไหมคะอ่าทีนี้ดูค่ะ P ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ตามที่โจทย์ให้มา อ่า P P เฉยๆมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด แล้วก็เอา ศูนย์จุดเจ็ด มายกกำลังสองนะคะบวกกับสอง A คือ อ่า P P คือ ศูนย์จุดเจ็ด นะคะคูณด้วย Q Q คือ ศูนย์จุดสาม บวกด้วย Q กำลังสองนะคะ Q คือ ศูนย์จุดสาม ยกกำลังสองเนาะค่าที่ได้นะคะเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ด ยกกำลังสองจะได้ ศูนย์จุดสี่เก้า นะคะบวกกันกับ เอาสองมาคูณ ศูนย์จุดเจ็ด คูณ ศูนย์จุดสาม นะคะจะได้ ศูนย์จุดสี่สอง เนาะแล้วก็บวกกับ ศูนย์จุดสาม ยกกำลังสองนะคะจะได้ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ทีนี้บวกกัน จะต้องมีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะถึงจะถูกต้อง อ่ะทีนี้เขาอยากรู้ว่า จำนวนต้นที่มีเมล็ดเรียบและเมล็ดขรุขระเนี่ยมีกี่ต้นใน หนึ่งหมื่น ต้นใช่ไหมคะอ่ะทีนี้เมล็ดเรียบมันมีจีโนไทป์อยู่สองแบบคือ A ใหญ่ A ใหญ่กับ A เล็ก อ่ะ A ใหญ่ A เล็กเนาะแล้วก็ อ่าเมล็ดขรุขระก็จะเป็น A เล็กกับ A เล็ก เนาะอ่ะ A ใหญ่ A ใหญ่คือมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุด สี่เก้า นะคะเราอยากรู้จำนวนต้นจำนวนต้นในโจทย์กำหนดมา หนึ่งหมื่น ต้นใช่ไหมคะเราก็เอามาคูณ หนึ่งหมื่น นั่นเอง เนาะจะได้เท่ากับ สี่พันเก้าร้อย ต้นนะคะ อ่า A ใหญ่ A เล็ก คือตรงนี้มันคือ ศูนย์จุดสี่สอง คูณ หนึ่งหมื่น นะคะมันคืออ่าก็จะได้เท่ากับ สองพัน สี่พันสองร้อย ต้น นะคะส่วน A เล็ก A เล็กก็คือ ศูนย์จุดศูนย์เก้า คูณ หนึ่งหมื่น ก็จะได้เท่ากับ เก้าร้อย ต้นเนาะทีนี้เขาถามหา ฟีโนไทป์ใช่ไหมคะเมล็ดเรียบเมล็ดเรียบก็คือ อ่าทั้งพันธุ์แท้และพันทางใช่ไหมคะ อ่าเมล็ดเรียบตรงนี้ บวกกันได้เท่าไหร่คะได้ เก้า เก้าพันหนึ่งร้อย ต้น นะคะส่วน ขรุขระก็คือ เก้าร้อย ต้น เนาะเราอาจจะสรุปอีกทีนึงก็ได้นะคะว่า เมล็ด เรียบ เท่ากับ เก้าพันหนึ่งร้อย ต้น เมล็ดขรุขระ เท่ากับ เก้าร้อย ต้น แบบนี้นะคะ